ครับ มาสรุปข่าวและความคืบหน้านะฮะที่ผมได้เช็คและศึกษามาบ้างนะฮะ ไม่ได้เรียกว่าบ้างแล้วนะหลายคลิปนะครับหลายข้อมูล นะครับแล้วก็ จะเห็นรวมๆนะหลังๆจะเห็นว่าหลายๆคลิปนะครับหลายๆช่องนะฮะ และทั้ง ข่าวจากทางทีวีก็ตามนะฮะหรือใน YouTube ก็จะมี พอจะสรุปได้ว่า เหมือนกับมีเบื้องหลังนะ เบื้องหลังเป็นพรรคการเมืองบ้าง แล้วก็คำที่นิยมที่สุดก็คือว่า เด็กเหล่านี้ตกเป็นเครื่องมือนะฮะหรือถูกยืมใช้นะ แต่ผมว่า ความจริงแล้ว เด็กอาจจะถูกใส่ร้ายครับนะฮะ เด็กถูกใส่ร้ายครับ นะครับอย่าทำอย่างนั้นเลยฮะ เพราะว่า โดยปกติ เด็กไม่น่าจะเก่งได้อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า ความจริงก็คือ <laughs> มันคิดเองฮะ มันเป็นเองครับอย่าใส่ร้ายนะอย่าใส่ร้ายบางทีอย่าใส่ร้ายว่าคนนั้นคนนี้นะ เป็นคน อยู่เบื้องหลังหรืออะไรประมาณนี้นะฮะเผลอๆบางทีนะ มันไม่ดีเองนั่นแหละ เชื่อไหมมันเหมือนกับที่ผู้ใหญ่อาจจะเข้าใจผิดกันนะว่า เช่นพ่อแม่ก็จะบอกว่า ลูกฉันไม่ทำลูกฉันเป็นเด็กดี มันดีก็ต่อหน้านั่นแหละนะครับแต่ลับหลังมันอ่ะมันเป็นเด็กไม่ดีนะฮะหรือมันเป็นนิสัยอย่างนั้นของมันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันเก็บกด แล้วก็ มัน ไม่แสดงออกให้รู้แค่นั้นเองนะครับ ก็คิดดูดิ ม็อบอะ อย่างเงี้ย ถ้าเวลาต่อหน้าปิดหน้าปิดตาไม่กล้า เห็นไหมกลัวอะไรฮะอาย นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพ่อแม่มันรู้ไง <laughs> นะฮะ เผลอๆนะมันจะเป็นของมันเองอย่างนี้อยู่แล้ว เป็นนิสัย หรือเป็นสันนะครับ คืออย่างนี้ ถ้ากลุ่มที่ ถูกลวงหรือถูกทำให้เข้าใจผิดเนี่ย เรียกว่าอะไรดีบริวารดีไหม หรือว่าเพื่อนสมาชิกนะครับเพื่อนสมาชิกหรือกลุ่มม็อบที่มานั่งฟังอะนะ เข้าใจว่าน่าจะถูกกล่อมมากกว่านะฮะแล้วก็เป็นการตามกันมานะตามกันมา ก็สังเกตนะครับ มีผู้ใหญ่ถามนะ หรือใครลองไปถามดูดิ หรือที่นักข่าวเช็คดูนะเช็คดูแล้วได้ความว่าอะไรรู้ป่ะครับ พยายาม คือดูฟังดูแล้วคือพยายามปิด พยายามปัดอะปัดความรับผิดชอบอะ เช่นที่สืบมาใช่ไหมนักข่าวเช็คมาก็คือเอาป้าย มีป้ายเกี่ยวกับ อะไรอะจับจ้วงใช่ไหม หรือว่าเล่นของสูงใช่ไหมครับ นะ ก็ เรียกว่าไงดี คน เรียกว่าไม่รู้อาจจะเห็นก็ได้แต่เขามาเองหนูไม่เกี่ยว โอ้โหหนู มันตกกระไดพลอยโจรแล้วล่ะครับ ถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ต้องดูแลกัน ถ้าใครทำไม่ดีอะไรบางอย่างแล้วคุณไม่ห้ามอ่ะมันก็อีหลอบเดียวกันนั่นแหละ นะครับแล้วคุณ มันก็คือพวกเดียวกันเลยอ่ะนะครับถึงเราจะไม่ถูกใจก็ตามจะไม่ใช่ก็ตาม ไม่ใช่แนวก็ตามหรือ ถึง มันจะไม่ใช่แนวแต่คุณก็ยังไปอยู่กับแนวเขามันเรียกว่าอะไรเดียมันเรียกว่าแก๊งไหม มันเรียกว่าพวกเดียวกันไหมล่ะ นะครับถ้ามันไม่ใช่แนวจริงๆหรือถ้ามันไม่ถูกต้อง เข้าใจฮะ คุณไม่กล้า น้อง ไม่มีสำนึกพอ ไม่กล้าที่จะ บอกว่ามันไม่ใช่ ไม่กล้าที่จะขัดไม่กล้าที่จะแย้ง ได้แต่ยอมรับให้เพื่อนทำผิด หรือคนอื่นทำผิด แต่ในขณะที่ตัวเองนั่นแหละพัวพันอยู่ในกลุ่ม เท่ากับว่าตัวเองนั่นแหละจะทำผิดยังไม่รู้ตัวอีก นะ แต่ปัดเอานะฮะแต่กลุ่มพวกนี้คือเหยื่อฮะ แล้วคนที่ผิดจริงๆคือใคร คนที่ผิดจริงๆน่ะ ก็แกนนำไง แต่แกนนำอย่าไปใส่ร้ายเขาเพราะผู้ใหญ่ของเรานี่ใส่ร้ายกันดีเหลือเกิน อย่าไปคิดเลยฮะว่าคนนั้นคนนี้จะ ใช้นะฮะหรือว่า อยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย แรกๆอาจจะใช่ครับอยู่เบื้องหลัง แต่ผมว่านะฮะด้วยการสั่งสมประสบการณ์มานานผมว่าอย่าใส่ร้ายฮะ เขาเป็นของเขาเองเลยนะฮะ <laughs> ถ้าจะลงประเด็นไปเลยที่เด็กไปเลยเพราะอายุก็คงจะเยอะแล้วล่ะวุฒิภาวะก็มี คิดเองได้นะเด็กเด็กไม่โง่นะฮะใช่เด็กพวกนี้ไม่โง่แต่ว่าหลงผิดนะ ครับหลงผิด ไม่เข้าใจจะอธิบายให้ฟัง จำ เรื่องขององคุลีมานได้ไหม องคุลีมาน ไม่รู้ว่าดีหรือชั่วนะ ถูกไหม แต่ว่า อยากจะได้วิชา อันสุดยอดนะครับ อาจารย์หรือผู้ใหญ่ ก็หลอกหรือชี้ทางให้ นะครับ แล้ว องคุลิมานเหมือนเด็กไหม <laughs> คล้ายๆแล้วนะ ก็ทำด้วยใจบริสุทธิ์นะครับ แต่สิ่งที่ทำนั้นมันไม่ถูก มันชั่วร้าย โอ้โห กว่าจะสำนึก หลงผิดอยู่ตั้งนาน แต่ไอเด็กพวกนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะกลับกู่มาได้มาหรือเปล่านะ จะกู่ให้กลับมาได้หรือเปล่า เกรงว่าจะเจอบทลงโทษหนักถึงจะสำนึก อาจจะต้องวอนนอนคุกกันนะครับ นะฮะ แต่ไม่แน่นะ อาจจะใช้มุกเก่าๆก็ได้ ถ้าไม่รับโทษ นะกล้าทำไม่กล้ารับเหรอ ก็มีอยู่อย่างหนึ่งหนีไปต่างประเทศ นะครับ ให้มันจบที่เรา <laughs> ให้มันจบที่เรา จบแน่ แต่เชื่อเหอะคำนี้คำว่าจบที่เรามันไม่มีอยู่จริง มันเคยมีอยู่เยอะแล้ว ให้อภัยคนอื่น นะ บางทีนะพ่อแม่นะให้อภัย อย่างนั้นอย่างนี้บ้าง เหตุเกิดอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง ขอให้ลูกผม เป็นเหตุการณ์ครั้งสุดท้าย หรือขอให้มันจบที่ผม อะไรประมาณนี้ หรือขอให้มันเป็นครั้งสุดท้ายกรณีสุดท้าย หรือชนและหนี หรืออะไรก็ตามแหละ นะ หรือประมาทอะไรก็ตาม ขอให้มัน จบวันนี้ หรือให้มันมีแค่นี้พอแค่นี้ แต่มันไม่มีจริง มันมีเรื่อยๆ นะครับ เนี่ยคิดเป็นนะแต่หลงผิด ถูก ซึ่งความจริงก็อาจจะถูกชี้ทาง จากอาจารย์หรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้นะฮะ นักการเมืองก็ไม่แน่ก็ เช็คดูแล้ว มันมีมูลมาอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าอดีต มีพรรคนะครับที่อาจ จะดีก็ได้นะแรกๆนะ แต่ว่า หลังๆมันทำไมดีแตกซะงั้นนะครับ เรียกว่าปูพื้นฐานไว้ก่อน หรือว่า ทำให้เด็กศรัทธา หรือใช้แนว MLM นะ หรือใช้แนวอะไรที่อาจจะสร้างความหวังความฝัน แล้วเด็กก็ติดอยู่กับมัน ถูกไหม เคยไหมประเภทแบบเราไป MLM ไปอะไรเขาก็จะบอกคุณอยากได้รถไหม คุณอยากมีชีวิตที่สุขสบายไหม คุณอยากมี ความอิสรภาพทางการเงินไหมนะ มันเป็นอย่างนี้แหละฮะ และคุณไม่กลับมากับความจริงและยิ่งเด็กยิ่งร้าย โดนล้างสมองแน่ๆนะครับหลงผิดครับ แต่ผมกลัวอยู่อย่างหนึ่งมันมาอย่างเงี้ยมันมามุกอย่างเงี้ยมุกอย่างงี้มันมากันแนวๆนี้ตลอด นะอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปบ้างแล้วมองดีๆ แกนนำอ่ะ ถ้ามันไม่มีผลประโยชน์อ่ะมันจะทำเหรอ ผมเข้าใจว่าเผลอๆนะฮะ มีการแอบรับบริจาคหรือเผลอๆเพราะ อาจจะไม่ต้องแอบละ ยัดให้กับมือ หรือโอนเข้าบัญชี มีบางคนหนุนหลังมีบางคนหล่อ มีน้ำเลี้ยงให้ หรือถ้าไม่งั้นก็ หมกเม็ดกันเองเลย แล้วก็ทำหน้าที่ไป ถูกไหมฮะ ทำหน้าที่เพราะว่าได้กินเรื่อยๆไง คุ้นไหม คุ้นกับแกนนำกลุ่มเล็กๆที่กระจายดาวกระจายกันทั่วประเทศไหม เชื่อไหมทำเพื่อเงิน ทำเพื่อเงินด้วย ใจก็อาจจะมีอยู่บ้างแหละ แต่ว่าเงินมันซื้อได้ไง เรียกว่าเป็นอาชีพไงหรือทำแล้วได้เงินไม่ทำได้ไง ครับ หน้าที่คืออะไรอ่ะ หาหัวคะแนนเสียงก็ได้เงิน หรือ จัด organize ไง จัด organize นะเรียกสุภาพจัด organize นะครับตามจังหวัดของตัวเอง นะครับเครื่องเสียงนี่แหละซื้อมาเพราะอะไร น้ำเลี้ยงมา ค่าเหนื่อยมาด้วยไหมมา ตลอดไหมมาใครบริหารเงินใครจับเงิน มานั่นแหละ <laughs> มันมีผลประโยชน์ไง นะฮะ ได้ตังไปเรื่อยๆไง นักศึกษาเองก็เช่นกันเผลอๆนะแล้วถามว่าคนที่มานั่งได้อะไรบ้าง เก่งเก่งหน่อยก็ได้อาหารกล่องข้าวกล่องน้ำนะค่อยชั่วหายหิวกันหิวจะได้อยู่ได้นานๆ นะครับ ถ้าหนักๆหน่อยก็จะมีประเภทแบบ ค่ารถค่าลาไหม เสาร์อาทิตย์มาหน่อยนะ เดี๋ยวมี100เนาะ ค่า ชาไข่มุกอะไรเงี้ยหรือว่าค่าขนมไปซื้อแม่ค้าตามแถวเนี้ย อะไรประมาณนี้แต่ผมไม่ได้ข่าวนะแต่ถ้าเป็นม็อบทั่วไปอ่ะ มีครับ นะหัวหลักๆนี่ได้เลย ส่วนประชาชนนี่ไม่แน่ยังไม่แน่ใจ แต่ว่า เป็นธุรกิจที่ใช้ตังค์ครับ ส่วน แกนนำนี่แหละ ผมไม่แน่ใจนะบางทีนะทำเป็นดี ไอ้ดีคือดีหน้าเวทีอ่ะ แต่ใครถือเงินไม่รู้นะใครบริหารเงินไม่รู้ หรือบางทีอ่ะ ทำเพราะว่า รับเงินมาแล้ว นะครับ ไม่เดือดร้อนละนะ ไม่เดือดร้อนนี่อีกเรื่องนึงที่แน่ เดี๋ยวทางหนีทีไล่อ่ะพอรู้ละยังไงมีตังอยู่แล้วนี่นะครับ โอเคจบแค่นี้ก่อนยังไงก็อย่าใส่ร้ายเด็กๆเขาเด็กเขามีความคิดครับ นะฮะ เหมือนกัน องคุลิมานก็มีความคิดครับ นะฮะประมาณนี้ ขอบคุณครับ ห้องการเมืองเด้อ ต่างคนต่างผิดครับ ผมเองก็ผิดนะ ผมเองก็อาจจะคิดผิดก็ได้นะ แต่คุณนะคิดถูกหรือยัง